สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้นะคะ เรามาตามติดนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแคทขวัญใจไหทองคำนะคะ สอบสัมภาษณ์ผ่านด้วยดีนะคะ วันนี้นะคะ น้องไปสัมภาษณ์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ สาขาศิลปะนาฏศิลป์นะคะ ถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ ก็คือน้องไปสอบสัมภาษณ์เพื่อจะเข้าเรียนต่อนะคะ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะน้องตั้งใจมากๆเลยนะคะ ตื่นเต้นนะคะ รีดชุดนักเรียนไว้เตรียมรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ตื่นเต้นนะคะ เป็นธรรมดานะคะของเด็กนักเรียนนะคะ ที่เวลาที่เราจะย้ายโรงเรียนใหม่ เราก็จะตื่นเต้นนะคะ ซึ่งแอดเชื่อว่าน้องทำได้แน่นอนนะคะ มีอาจารย์มาสัมภาษณ์สองท่านนะคะ อาจารย์ก็มีสัมภาษณ์แล้วก็ให้น้องลองรำให้ดูนะคะ ซึ่งงานนี้แอดว่าน้องผ่านแน่นอนนะคะ เอาใจช่วยน้องแคทขวัญใจไหทองคำด้วยนะคะ ให้น้องสมหวังดังที่น้องตั้งใจไว้นะคะ ก็คือการเรียนต่อนะคะ เพราะว่าการออกมาดูแลคุณแม่ก็คือ อันนี้คือน้องทำได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เหลือแค่เรื่องเรียนต่อนะคะ ที่น้องตั้งใจไว้นะคะ ก็ขอให้น้องผ่านฉลุยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะประกาศผลแล้วนะคะ ถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวแอดจะมาเล่ากล่าวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เป็นกำลังใจในการทำงานของน้องด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องอยู่สังกัดค่ายไหทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานของน้องก็คือดีมากนะคะ วันแรกนะคะ น้องก็ได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตในค่ายนามศิลปินไหทองคำเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งน้องทำได้ดีมากๆนะคะ สุดท้ายนี้ก็คือฝากเป็นกำลังใจให้น้องแคทขวัญใจไหทองคำด้วยนะคะ ขอบพระคุณภาพสวยๆจากเพจน้องแคทกัลยาณีนะคะ และขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ